สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องซอยตัน Channel นะครับผมอยู่กับผมบีดวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ ก็ ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับการลงคลิปนะครับ ผมก็ช่วงนี้ก็มีเวลา ทำคลิปน้อยลงนะครับ แต่ว่า ที่ร้านยุ่งๆนะครับผมอยากจะมาอัปเดตร้านหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับทางร้านของเรานะครับ ก็สานฝันของผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่ผมพูดกับเพื่อนๆไว้ว่าผมมีโปรเจกต์ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็นี่แหละครับคือโปรเจกต์ของผมคือห้องเคลือบแก้วนะครับ ที่ผมอยากได้นะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่เริ่มแรกนะครับว่า เราทำยังไงนะครับ ถึงได้ห้องห้องนี้นะครับ แล้วก็ห้องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับผมตอนนี้ก็ไปดูคลิปเริ่มต้นกันเลยนะครับว่า ทำอะไรไปบ้างนะครับ ถึงได้ห้องนี้นะฮะโอเคไป
ครับผมก็ ตั้งแต่เริ่มเลยนะคะก็เราก็รื้อนะครับห้อง เก่าของเรานะครับที่เราเคยอยู่นะครับ ก็ได้คุณน้านะครับของโมนะครับ แล้วก็ คุณแม่นะครับมาช่วยกันนะครับในการ รื้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับว่า ห้องที่ผมอยู่แรกๆนะครับ เป็นยังไงที่ว่าผมทำไว้เพื่อที่จะ รับรองลูกค้านะครับ ตอนก่อสร้างนะครับ แรกๆเราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรนะครับ ก็ใช้ไม้นะครับ <laughs> ไปเอาไม้อัดนะครับ หรือว่าไม้ที่มันเป็น เป็นไม้นะครับ มา มาทำเป็นผนังด้านในนะครับ แล้วก็ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นแผ่นอลูซิ่งนะครับ นะเท่าที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็ของก็จะมีมากมายนะ เพราะว่าห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มีทั้ง ความชื้นอะไรก็เข้ามาได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นวอลเปเปอร์ที่ผมเอามาติดตั้งแต่เปิดร้านใหม่ๆนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็ตามอายุการใช้งานนะฮะ ผุพังเป็นธรรมดา ตรงนี้ก็จะเป็นส้วมเก่าของเรานะครับ เราก็จะทำการ รีโนเวทใหม่นะครับ อ่าไอโมก็เดินออกมาดูนะครับ ว่าผมถ่ายอะไรนะครับ อันนี้คือของที่อยู่ด้านในนะครับ ทุกคน ผมก็งงเหมือนกันว่าผมอยู่ได้ยังไงนะรกมากนะฮะ อ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็น้าก็ทำการรื้อนะฮะ ประตูนะครับ ประตูมือสองนะ <laughs> ก็ต้องรื้อออกนะฮะ เพื่อที่จะได้ประตูใหม่ที่มันใหญ่กว่าเดิมนะฮะเอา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  ระวังนะครับคุณน้า อ่า ช่วงแรกๆนะครับของการ อยู่มันก็ไม่ได้ที่จะรกขนาดนี้นะฮะเนี่ยดูด้านในนะครับ ฝาผนังนะครับ ทุกอย่างขึ้นรานะครับ แล้วก็โดนความชื้นนะฮะ มีกลิ่นนะครับ ตอน เข้ามาด้านในก็มีกลิ่นไม้กลิ่น ลาต่างๆ ห้องน้ำก็ดูไม่ได้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมีพวกหนูนะครับ อะไรมุดเข้ามา อาศัยทำรังนะครับ ก็ช่วงหนึ่งก็รำคาญพวกมันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทำไงได้เราก็ต้องอยู่ให้มันได้นะฮะ อ่ะ นี่นะครับ ผมลืมถ่ายตอนที่ก่อนรื้อไว้นะครับ ว่าอาการมันหนักหนาสาหัสขนาดไหนนะฮะ อันนี้ก็ ขุดส้วมนะครับ ขุดส้วมใหม่ของเรานะครับ เพราะว่า เราจะขยายออกมานะฮะ แต่ว่าส้วมอันเดิมของเรานะครับ ก็ มันขวางนะฮะ ที่เราจะขยายก็ต้องจำเป็นต้องถมนะครับ แล้วทำส้วมใหม่นะฮะ นี่นะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่จะขยายนะฮะ อ่า ผมก็ขุดไปนะครับ ขุดได้ท่อเดียวนะฮะ น้าก็มาขุดต่อเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> โอเค เราไปต่อกัน นะ มาถึงขั้นตอนการรื้อ รื้ออยู่ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์หรือประมาณนี้แหละครับ หนึ่งอาทิตย์นะครับ เพราะว่า สภาพอากาศที่มันไม่ค่อยเอื้ออำนวยด้วย แล้วก็ หลายๆอย่างนะครับ ต้องไปซื้อของทำเองนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้จ้างผู้รับเหมานะครับ อันนี้เป็นน้าของเรามาทำให้นะฮะ เราก็เป็น คนไปซื้อของต่างๆที่น้า สั่งนะครับ ว่าจะเอาอะไรบ้างนะฮะ ผมขยายออกมาก็ประมาณสักสองเมตรกว่าๆเกือบสามเมตรนะครับ ก็ ช่วยๆกันนะครับผม ตอนนี้ก็เอาปูนมาลงนะฮะ แต่ว่า รถมันเข้าคันใหญ่ไม่ได้ก็เลยต้องเป็นรถหกล้อคันเล็กสองคันนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการเทปูนนะฮะ ครั้งที่สองของผมนะครับผม ครั้งแรกคือการทำร้านนะครับ ช่วยกันนะครับผม ก็ ไม่นานนะฮะ ฝนก็ตกนะครับผม นี่รถลูกค้าฮาร์เลย์นะฮะ จอดอยู่น้ำท่วมครับผม <laughs> วันนี้เป็นวันที่น้ำท่วมใหญ่ที่สุดของร้านนะฮะ ปกติก็ท่วมอย่างนี้นะครับผม ก็ เรามาเปิดร้านเราไม่ได้ศึกษาเรื่องระดับน้ำหรือว่าเรื่องพื้นที่ที่เราอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อบกพร่องนะครับของผมเอง แต่ผมก็ไม่ได้เสียใจนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ละกันนะ เดี๋ยวหาตังค์ทำร้านใหม่นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ท่วมขึ้นมานะฮะ ยังดีที่แบบว่าเก็บของขึ้นทันนะครับ ตอนนั้นก็นั่งกินข้าวกันอยู่นะครับ อยู่ดีๆน้ำก็แบบพรวดเข้ามาเลยนะฮะ ทุกอย่างก็เลยต้องขึ้นสู่ที่สูง แถมของที่ขนออกมาจากห้องนะครับ ไม่มีที่ไว้นะฮะ ก็ต้องเอามาวางเกลื่อนกลาดตามหน้าร้าน ปิดร้านกันแบบเป็นเดือนนะครับ กว่าจะเสร็จนะฮะ ดูรถผมนะฮะ เกือบครึ่งล้ออ่ะ ปูน ปูนที่เทไปก็เรียบร้อยครับผมไปกับน้ำนะฮะ ยังไม่ทันได้แห้งเลยนะครับพายุเข้าก่อนนะฮะ อันนี้มันเป็นแบบว่า จังหวะโบ๊ะบะมากเลยนะครับทุกคน ดูครับ ปูนยังไม่แห้งนะฮะเอาเท่าที่เอาได้นะครับตอนนั้นก็คิดแค่ว่าเออถ้าเสียก็เสียว่า โอเค หลังจากพายุผ่านไปนะครับ นะก็ต้องมาเช็คความเรียบร้อยนะฮะว่าเหลือกันเท่าไหร่นะครับ ก็ยังพอเหลืออยู่นะฮะ แต่ว่าน้าเป็นคนที่เก่งมากนะครับกู้สถานการณ์คืนมาได้ทุกอย่างเลย นี่นะฮะ ตอนมันแห้งนะครับ ผมทำการขัดมันนะครับผมไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับเพราะว่า งบประมาณพวกเรามีจำกัดนะครับผม นะ ก็ได้พื้นลายกาแล็กซี่นะครับผมตั้งให้มันก็คือเป็นพื้นลายกาแล็กซี่ของผมนะฮะ นี่ พายุก็มาเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการต่อเติมหลังคานะครับเพราะว่า เราต้องเอาปูนที่เหลือให้มัน ได้เยอะที่สุดนะฮะอันนี้ก็หน้าร่อนหมดนะครับผม ไปกับน้ำก็ส่วนหนึ่งนะครับ มาดูอาหารการกินต่างๆนะครับก็ น้าก็จะเป็นคนทำอาหารนะครับบางวันเราก็เอาหม้ออะไรมาทอด เนื้อทอดไข่นะครับ บางวันเราก็ซื้อกินนะครับผม นี่นะครับแม่ครัว อ่าเช้าวันต่อมานะครับ ได้เวลาทำการ ทำหลังคานะครับเพื่อเป็นที่หลับนอนของพวกเรานะครับเพราะว่า น้าได้นอนในร้านนานหลายวันแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการต่อเติมหลังคานะครับ ก็ ลุยกันยาวหลายวันนะฮะ ดึกๆก็ยังทำอยู่นะครับน้าก็เป็น คนที่ จะเร่งงานให้เสร็จให้เร็วที่สุดนะครับผมตอนนี้เราก็ได้ ผนังแล้วก็ ส่วนของหลังคานะครับย้ายสำมะโนครัวของเราเข้ามาอยู่ด้านในนะครับเพื่อทำการเปิดร้านได้นะครับ ผมกับโมก็ทำการล้างรถนะครับ อันนี้นะครับเป็นการ นอนของพวกเรานะฮะก็เปิดโล่งอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เอาเต็นท์มากางนะฮะ แต่ช่วงแรกก็ยังไม่มีเต็นท์นะครับต้องไปยืมเต็นท์เพื่อนมาก่อนนะฮะ ก็นอนกันอย่างนี้เลยนะครับผม ไม่ซีเรียสนะครับ บรรยากาศก็ ดีเหมือนกันนะครับบางวันก็ได้นอนแบบฝนตกหน่อยก็อากาศดีนะครับผมแต่ว่ายุงเยอะไปหน่อย เรามาดูนะฮะไอโม ทาสีนะครับ รับอาสาทาสีเองนะฮะทาสีเหล็กนะครับจะชิบหายหรือบรรลัยนะครับมาดูกันนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ ห้องขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม นะก็ทำการ ทำงานอย่างเต็มที่นะครับผมนี่นะครับเต็นท์นะครับยืมเพื่อนมานะครับดันทำของเขาหักนะครับผม ไม่น่าโชว์สเต็ปเลยนะฮะ โอเค เหลือแค่ประตูนะฮะ ประตูแล้วก็ไฟนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เข้าประตูแล้วมีไฟเข้ามาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม หลายคนถามนะครับว่าทำไมไม่ทำกระจกทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ทำไมไม่ทำแบบ นั้นทำไมไม่ทำแบบนี้นะครับ ส่วนตัวก็อยากทำนะครับผม ตอนนี้ก็ มันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับ ขนาดเงินจะสร้างห้องน้ำเราก็ยังได้ใช้ไอ้ร้านนมของเรานะครับ มาทำเป็นห้องน้ำนะฮะ นี่ต่อไปเป็นการติดตั้งไฟนะครับ ไฟก็หาซื้อได้ตาม ห้างสรรพสินค้าทั่วไปได้เลย หรือว่าร้านวัสดุต่างๆนะครับ ผมก็ออกแบบเองนะฮะ ก็คิดมาเลยนะ ก็เป็นคนจัดการให้ทุกอย่างนะครับ ผมว่า อยากได้แบบไหนนะจัดให้นะครับนะโคตรเก่งนะครับ บอกเลย นี่เป็นไงครับ อันนี้เป็นการ ออกแบบของผมเองนะฮะ ก็เถียงกันกับไอโมอยู่หลายวันนะครับ ว่าจะเอาไฟแบบไหนนะฮะ อันนี้ก็เป็นการ ต่อตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าของพวกเรานะครับ มันไม่ใช่แค่ตู้เสื้อผ้านะครับ มันเป็นตู้ เก็บสัมภาระของเราทุกอย่างนะครับ อย่างเช่น ผ้าปูที่นอนหมอนอะไรต่างๆนะครับ เราจะมูฟให้มันอยู่ในนี้ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีห้องนอนนะครับ เราต้องนอนในนี้นะฮะ บางวันถ้ามีรถมาทำหรือว่า อะไรเราก็นอนข้างล้อรถไปนะครับ แล้วก็ พอตื่นเช้าก็ต้องเก็บของนะฮะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับห้องของผมนะครับ คันแรกก็ มีรถเข้ามาทำนะครับ หลายคันแล้วนะ แต่ว่า ผมไม่มีเวลาลงนะครับ แล้วก็ยังไม่มีเวลาที่จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ห้องเสร็จแล้วหรือว่าห้องเป็นรูปแบบยังไงนะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสมาทำนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าห้องของผมนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะเริ่มตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้ผมปิดร้านแล้วนะฮะ ห้องผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นะฮะ ประตูด้านหน้าก็จะเป็นกระจกนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะปิดทึบนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้รถลูกค้ามาทำอยู่นะครับ ก็ เป็น Toyota เอ ที นะฮะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เรื่องระบบไฟต่างๆนะฮะ อันนี้ผมมีไฟผนังด้วยนะ แล้วก็ ไฟผนังฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดทุกหลอดให้ลูกค้าให้เพื่อนๆได้ชมนะครับมา เดี๋ยวนะ การเปิดทุกหลอดก็จะ มีความสว่างประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสปอตไลท์สี่มุมนะครับ สี
เหลืองนะฮะแล้วก็จะมี ไฟสีขาวสีเหลืองสีนวลนะครับด้านข้างก็ มีสีขาวสลับสีเหลืองนะครับเพื่อเวลาที่ผมขัดนะครับผมจะได้ดูว่ารอยนะครับ มีตรงไหนบ้างนะครับผม อย่างเช่นว่า เราอยากรู้นะครับว่า เราขัดจบหรือเปล่านะครับแล้วก็ปิดไฟนะครับแล้วก็เปิดเฉพาะสีที่เราอยากดูนะฮะ บางไฟมันส่องสว่างไม่เหมือนกันนะครับทำให้เห็นรอยต่างๆไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะห้อง สีก็จะเป็นสีดำนะครับเป็นเพดานดำด้านหลังสีดำ ข้างๆสีขาวนะครับเพื่อเป็นมิตินะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำก็เป็นร้านนมผมนั่นแหละครับร้านเก่า เอามาโละทำใหม่นะฮะ อ่าหลายคนถามว่านอนตรงไหนอะไรยังไง นอนตรงนี้แหละครับ เลือกเอานะฮะจะเอามุมไหนได้หมดนะฮะ นอนข้างรถไปเลยนะครับวัยรุ่นสร้างตัว นี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะฮะแล้วก็ มีทุกอย่างในนี้นะฮะ โอเคนี่แหละครับรีวิวห้อง ฉบับวัยรุ่นสร้างตัว
โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เพื่อนๆรับชมคลิป ตั้งแต่สตอรี่แรกๆแล้วนะครับว่าเริ่มต้นยังไงมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็ผมก็อยากที่จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รู้หรือว่าได้รับชมกันนะครับว่า ผมเริ่มต้นจากศูนย์นะครับก็สามารถทำได้นะครับเพื่อนๆก็ ทำได้เหมือนกันนะครับคนที่อยากที่จะทำคาร์แคร์หรือว่าอยาก ที่จะทำอะไรสักอย่างนะครับก็ ลุยเลยครับผมศึกษาหาข้อมูลแล้วก็อย่าคิดเยอะครับทำเลยนะครับ ตอนนี้นะครับทางร้านของผมก็ จะมีงานเคลือบแก้วเพิ่มขึ้นมานะครับจะมีทั้งเคลือบแก้วขัดสีนะครับแล้วก็พวกภายในต่างๆนะครับอย่างเช่นสปาภายใน ซักเบาะซักพรมนะครับผมก็ มีเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับแต่ผมก็ยังเรียนรู้เรื่อยๆนะครับผมก็ ถามว่าเราเก่งเลยไหมก็ไม่นะครับผมก็หาความรู้ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับอันไหนที่ผมผิดพลาดหรือว่า ยังไม่เก่งนะครับผมก็ หาความรู้ไปเรื่อยๆอย่างเช่นการทำรถนะครับเคลือบแก้วมีกี่แบบนะครับแล้วก็มีขัดแบบไหนบ้าง แล้วก็อุปกรณ์ต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ก็ต้องค่อยๆขยับสเต็ปนะครับ แล้วก็มีคนถามมาเยอะนะครับว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับร้านของผมตั้งอยู่ในจังหวัดอุดรนะครับ อยู่หลังโรงพยาบาลศูนย์อุดรนะครับผม จะอยู่ใกล้ๆกับหนองประจักษ์นะครับตรงข้ามกับที่เขาฉีดวัคซีนนะครับอ่า แล้วก็มีพี่ๆโทรมาจากกรุงเทพหลายท่านนะครับอยากที่จะมาซักเบาะซักพรมนะครับผมก็อยากทำให้นะครับแต่ว่าเราก็อยู่ไกลเนาะเออ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่โทรมาหานะครับผม แล้วก็อะไรอีกอะ อ่ะเคลือบแก้ว เคลือบแก้วนะครับ ทางร้านนะครับ เริ่มต้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ จนไปถึงหลักหมื่นนะครับ อย่างเช่น หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน สองหมื่น แล้วแต่นะครับ ก็จะมี อ่าโปรแกรมธรรมดานะครับ โปรแกรมธรรมดาก็จะ ปรับผิว อ่าเล็กน้อยนะครับ อ่าก่อนลงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ปรับผิวส้มนะครับ แต่โปรแกรมพรีเมียมของทางร้านก็จะมีปรับผิวส้มนะครับ แล้วก็ลงเคลือบแก้วให้นะครับ ถามว่าลงได้กี่ชั้นแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับผมมาคุยกันได้นะครับ เรื่องรายละเอียดนะครับ แล้วก็มีอะไรอ่ะ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิป แต่ก็คิดถึงพี่ๆเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ก็จะพยายามลงคลิปให้มากขึ้น แล้วก็ ตอบคอมเมนต์ มากขึ้นนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยที่จะได้ทำเพราะว่าช่วงนี้ผมมีระบบนะครับ อยากที่จะเอาคนมาทำแทนเรานะครับ ตอนนี้ผมทำเองทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีน้องๆมาช่วยด้วย แต่ว่าเรายังวางมือไม่ได้ เราต้องแบบมาทำกับเขานะฮะ เดี๋ยว ปีหน้านะครับ ผมจะสร้างระบบร้านให้ได้นะครับ ผมจะสร้างระบบร้านแล้วผมก็จะ ทำให้มันดีที่สุดนะครับ เพื่อที่จะขยายสาขาได้นะครับ ต้องมาเรียนรู้กันอีกทีนึง แต่ก็อันนี้ก็อยากที่จะลงไว้นะบันทึกไว้ดูในอีกห้าปีหรือสิบปีข้างหน้าของตัวเองกลับมาดูนะครับ อย่างเช่นเหมือนตอนนี้ผมย้อนกลับไปดูแรกๆผมก็มีความสุขนะครับ ตอนนี้ผมก็มีความสุข โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ให้คำปรึกษาแล้วก็ ติชมตรงไหนก็ คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้ามันเป็นประโยชน์กับผมผมก็ขอขอบคุณนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย